สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ การแนะนำวิธีการปฏิบัติขับร้องเพลงไทยในวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอในเพลงขอมทรงเครื่องชั้นเดียวนะครับ ตอนนี้มาถึง ขอมทรงเครื่องชั้นเดียวแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขอมทรงเครื่องชั้นเดียว ขออนุญาตแชร์ไปที่ โน้ตเพลงนะครับ มาแล้วของทรงเครื่องชั้นเดียว มุ่นเกล้าเมาลีวิธีใหม่เหมือนอย่างแบบไทยใช้สอย จึงรีบ ใช้คำว่าแล้วแล้วกัน แล้วรีบเลี้ยวรถสะกดรอยไต่ต้อยติดตามพระร่วงไป มีสองเที่ยวคือเที่ยวแรกและเที่ยวกลับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับ2ชั้นและ3ชั้นตรงนี้คือเที่ยวกลับ อันนี้คือเที่ยวแรกมาเริ่มดูกันที่ทำนองนะครับ ดนตรีจะส่งมา เลเลเล ก็ไปเลย มุ่นเกล้าเมาลี นะครับร้องไง น้อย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  น้อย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  มุ่นเกล้าเมาลีเอ้ย วิธีใหม่ เอ้ย ลมที่หนึ่งสีฟ้าอยู่นี่ วิธีใหม่ วิธีใหม่เนี่ยนะครับให้ขึ้นอีกลมหนึ่ง เชื่อมกันไปถึงนี่เลย คราวนี้ร้องไง เอาใหม่นะครับ เลเลเล มุ่นเกล้าเมาลีเอ้ย วิธีใหม่ เอ้ย ผู้หญิงร้องต่อไปได้ ในเสียงเดียวกันเหมือนอย่างแบบไทย สีฟ้าอีกหนึ่งลมแต่ผู้ชายต้องขึ้นสูงตรงนี้แล้วนะ เหมือนอย่างแบบไทย นี่อีกหนึ่งลมเอิงเอิงเอยใจ ซอย เอิงเอิงเอยใจ ซอย นักเรียนจะไม่หายใจก็ได้นะครับ หรือจะหายก็ได้เพราะว่ามันก็จบวรรคตอนพอดีก็สามารถหายได้ ก็เป็นอย่างนี้ ทบทวนใหม่อีกหนึ่งรอบ เลเลเล มุ่นเกล้าเมาลีเฮ้ ย วิธีใหม่ เอ่ยเหมือนอย่างแบบไทยเอ่ยใช้สอย ไม่ต้องหายเลยเอาเป็นว่าไม่ต้องหายแล้วกันนะร้องยาวไปเลยถึงใช้สอยเลย โอเค ทีนี้ไปดู ชั้นเดียวเที่ยวกลับ ก็ใช้หลักการเดียวกัน เลเลเล แล้วรีบเลี้ยวรถเอ่ย สะกดรอย คราวนี้ ต้องนี่แหละ นักเรียนดูสังเกตเห็นไหมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไป มีเนื้อเพลงกระชั้นเข้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมขยับเลื่อนขึ้นมาชิดข้างหน้าไอ้ตรงนี้เมื่อกี้ตอนนี้มันเป็นเอื้อนใช่ปะ อันนี้มีเปลี่ยนนิดหน่อย อันนี้จำเป็นจะต้อง แล้วรีบเลี้ยวรถเฮ้ยสะกดรอย อันนี้อาจจะถ้าไม่พอนักเรียนอาจจะต้อง ลักหายใจนะใช้คำว่าลักหายใจตรงนี้สักนิดนึง หรือถ้าพอก็ได้ แล้วรีบเลี้ยวรถเฮ้ยสะกดรอยไม่ได้ยากเย็นอะไรหายใจ ไม่ต้องหายก็ได้นะครับตรงนี้จะต้องเป็นอีกหนึ่งลมหายใจมาอยู่นี่เลย ไต่ต้อยติดตาม ตรงนี้รีบหายใจอีกที เป็นสีเทา เนี่ยลมหายใจเป็นอย่างนี้ คราวนี้ฟังนะครับ เลเลเล แล้วรีบเลี้ยวรถเฮ้ยสะกดรอยไต่ต้อยติดตาม พระร่วงไป จบแค่นี้นะครับ ก็ทบทวนให้แล้วทั้งสองเที่ยวนะครับ ไม่เอาอีกรอบนึงแล้วนะพอละ เจ็บคอแล้ว โอเคสำหรับ เพลง ขอมทรงเครื่องเถานะครับก็จบลงที่ชั้นเดียวตรงนี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำตั้งแต่ชั้นเดียว2ชั้นขึ้นไปหา3ชั้นทั้ง2ท่อนทั้ง2เที่ยวก็มีหมดแล้วนะครับตรงไหนนักเรียนจำไม่ได้ตรงไหนนักเรียนลืมนักเรียนกลับไปฟังซ้ำ นะครับ ให้ แล้วก็พยายามซ้อมเยอะๆให้แม่นยำนะครับ โอเคสำหรับ การแนะนำวิธีการปฏิบัติขับร้องเพลงไทยในวันนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ